เลือกที่ลงยังครับ
ยัง เป็น
อยากลงไหนครับ
ลงสุรินทร์ครับ
ใกล้บ้านเนาะ
ลง
ร้องขอป่ะ ห้องหนึ่งร้องขอไปพวก สิทธิโชคมาปั๊ม
เยี่ยมมาก เยี่ยมมากเยี่ยมมาก อยาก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 ลองดูครับปวชครับปวชสาม
อ๋อ อยากอยาก สักครั้งใน สักครั้งในชีวิตก็อยากจะลองครับ แล้วก็เพื่อครอบครัวด้วย
ใช้วุฒิใช้วุฒิลด เวลาเป็นทหารครับปวสครับ คิดว่าน่าจะสอบต่อครับถ้ามีโอกาส
ครับ
อยากลองดูครับ ใช้วุฒิม หก ครับ
ผมวุฒิมสามครับ อันนี้อยู่ในความคิดเหมือนกันครับต้องรอดูครับว่าจะได้หรือเปล่า
อยากเป็นครับ
อยากให้ครอบครัวสบายครับ วุฒิปวชครับ
แม่อยากให้เป็นวุฒิมสามครับถ้ามีโอกาสก็จะสอบ
อยากเป็นครับ
อยากลองเป็นสักครั้งในชีวิตครับมหกครับ
สอง บัตรทวีการ
รับหลายคนนะครับ
สอง